ดีผู้ติดตามของช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็กลับมาพบกับผม YuGiTo กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หายไปสักพักหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้เราก็ยังอยู่คอนเซปต์เดิมเช่นเดิมนะครับ คือการแจกโค้ดนะครับผม ซึ่ง อของวันนี้นะครับก็เป็นของ ซี ไอ ดี Shop นั่นเองนะครับผม ก็ เป็นทางธรรมเนียมนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับผม หรือท่านใดที่มีแล้วก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับผมอ่า ตอนนี้เรามาเช็คเครดิตกันก่อนนะครับ ตอนนี้เครดิตมี สามสิบสาม เครดิตนะครับผม ก็ท่านใดอยากมาจัด ไอ ดีก็สามารถมาจัดจัดได้ครับ ท่านใดที่ต้องการมาสุ่มปืนก็สามารถสุ่มได้ครั้งละ ยี่สิบห้า เครดิตเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ท่านใดต้องการมาจัด ไอ ดี ก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นะครับ ตอนนี้ก็มีของในสต็อก แล้วนะครับผม วันเมื่อวันก่อนนี่เหมือนว่าเออสินค้าจะ หมดนะครับผมก็ ก็เออ นั่นแหละ ก็เออ สำหรับท่านใดที่ต้องการเติมเครดิตเพิ่มนะครับก็เช่นเดิมนะครับผมใส่ลิงก์ของ True Money Wallet อั่งเปานะครับ ตรงนี้แล้วกดตรวจสอบการทำรายการนะครับผมแล้ว เครดิตก็จะเข้าบัญชีของท่านนะครับผมอ่าพอท่านใดที่แบบไม่รู้วิธีก็สามารถดูคลิปนี้ตามไปได้นะครับผมสอนเข้าใจง่ายมากๆเลยครับผม ก็สำหรับจานหลักของเราวันนี้นะครับผม โอเคใช้ละปุ๊บ S E E I D underscore N ใหญ่ W ใหญ่ G ใหญ่ K ใหญ่ สี่หก นะครับผม อีกครั้งนะครับผม S E E I D underscore N ใหญ่ W ใหญ่ G ใหญ่ K ใหญ่ สี่หก นะครับผม กดไปเลยครับ อ่า ห้าบาทนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับผม ก็เราก็แจกโค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์และกด subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคอนเทนต์ใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เจอกัน